สวัสดีครับ ผมโชคจากช่องดินดีอยู่ดีครับ รถไถพรวนดินช้างน้อย ห้าจี คันนี้นะครับ ผมใช้งานมาตลอดระยะเวลาเป็นปีแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์เลย วันนี้นะครับ ผมจะมาพาเพื่อนๆทุกๆคนไปดูวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กันครับ น้ำมันเกียร์นะครับที่ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาแนะนำมานะครับก็คือให้ใช้น้ำมันเกียร์เบอร์ เก้าสิบ นะครับจะเป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแล้วก็จะใช้น้ำมันเกียร์ทั้งหมด สี่ ลิตรด้วยกันนะครับแต่ว่าแกลลอนที่เขาขายเนี่ยมันเป็นแกลลอน ห้า ลิตรนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้องไปถ่ายน้ำมันเกียร์เก่ากันออกก่อนครับ ด้านข้างตัวเครื่องนะครับนี่เป็นจุดที่เราจะเติมน้ำมันเกียร์เข้าไปนะครับแอบตรงนี้เป็นจุกยางแบบนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆเปิด จุกยางรอไว้ก่อนก็ได้นะครับและ หลังจากนั้นเนี่ยให้คลายน็อตตรงนี้นะครับเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับคลายออกสักนิดหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ให้อากาศเนี่ยมันสามารถที่จะเดินได้นะครับถ้าเราไม่เปิดตรงนี้ระบายออกนะครับตัวน้ำมันเกียร์เนี่ยจะไม่ค่อยเดินนะครับเพราะว่าน้ำมันเกียร์เนี่ยจะค่อนข้างหนืดส่วนตรงเพลาด้านหลังนะครับตรงนี้เป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายน้ำมันเกียร์ตัวเก่าออกก่อนนะครับ อึบ อืม
ถูกนะเนี่ย
หลังจากที่น้ำมันออกไปจนหมดแล้วนะครับเราก็เอาน็อตตัวเดิมนะครับเอามา ขันปิดเข้าไปนะครับ การถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับโดยของรถไถ ก็เหมือนผมว่าก็เหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ คล้ายๆกันเลยนะครับ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ จะต่างกันแค่ก็ตรงตำแหน่งแล้วก็ปริมาณของการใช้น้ำมันเท่านั้นเองนะครับแหม แล้วก็ประเภทของน้ำมันด้วยนะก็แตกต่างกันไป เท่านี้เองนะครับสำหรับการเอาน้ำมันเครื่องออกแล้วก็ขันน็อตกลับเข้าไปหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาน้ำมันเครื่องใหม่เทใส่เข้าไป ทีนี้มาดูน้ำมันเครื่อง กันหน่อยดีกว่านะนะครับ นี่เป็นน้ำมันเครื่องคือมันค่อนข้าง เก่ามากๆเลยนะฮะ เก่ามากๆเลยทีเดียว สีเขาเนี่ยโอ้โห ครึบนะฮะ ดู มาเป็นสีน้ำตาลเป็นสีแบบอื้อหือ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็ง่ายๆแล้วนะครับ แนะนำนะครับให้เพื่อนๆหา กรองน้ำมันนะครับอ่าเป็นกรวยแบบนี้ที่มีสายเป็นท่อแบบนี้ก็ยิ่งดีนะครับ เอาใส่เข้าไปในท่อสีดำตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ผมเหน็บไว้อย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็เอาน้ำมันเครื่อง เบอร์เก้าสิบครับที่บอกใส่ลงไปทั้งหมด สี่ลิตรด้วยกันนะครับ ด้านข้างจะมีแถบบอกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเหลือไว้หนึ่งลิตรตรงนี้นะอ่าลงไปสี่ลิตรเลยครับ ไป ไม่พูดพร่ำทำเพลง ตรงนี้นะฮะช่องตรงนี้อ่าน็อตเบอร์สิบที่ผมบอกไว้นะครับ ถ้ามีน้ำมันไหลออกมาก็แปลว่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้พอ นะครับ แสดงว่าได้ตามปริมาณที่ ต้องการแล้วนะครับ อ่า เมื่อกี้น้ำมันมันไหลออกมาแล้วนะครับ ดันออกมาแล้ว ตรงนี้นะครับก็เป็นน็อตเบอร์สิบที่ผมบอกนะครับ เมื่อกี้มันมีน้ำมันไหลออกมาแล้วนะครับ แล้วเราก็เอาน็อตขันกลับเข้าไปที่เดิม อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ แล้วก็ทำการปิดฝาครับด้วยจุกยางเหมือนเดิมนะครับอ่าจุกยางเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาถุงพลาสติกมาครอบไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าอ่าบางครั้งเนี่ยมันชอบที่จะหลุดออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากไว้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ถ้าใครที่กลัวไอ้เจ้าจุกยางนี้หายนะครับ ผมก็จะเอาถุงพลาสติกแล้วก็เอาหนังยางรัดเอาไว้นะครับ ป้องกันจุกยางมันหาย เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับสำหรับเจ้าช้างน้อยพรวนดินตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าใช้งานมาเป็นปีนะครับ อย่างสมบุกสมบันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วล่ะครับ เรียบร้อยครับใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับไม่นาน แต่วันนี้นะครับผมซื้อน้ำมันเครื่องมาอีกหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปพร้อม ๆ กันเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เจ้ารถไถช้างน้อยพรวนดินตัวนี้ครับ สำหรับน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้เป็นช่องที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นช่องที่เอาไว้ระบายน้ำมันเครื่องออกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจุกตัวนี้นะครับเป็นเอาไว้สำหรับเติมน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะคลายน็อตเบอร์สิบสองนะครับ คลายน็อตเบอร์สิบสองออกนะครับ คือเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้มันแคบนะครับ ค่อนข้างแคบ มันไม่เหมือนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ ที่เฟืองท้ายนะฮะ แนะนำนะครับให้หา หาอะไรมารองนะครับ คือจุดนี้นะครับเป็นจุดที่มีปัญหาสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมากๆเลยนะครับ เพราะว่า มัน การทำงานเนี่ยมันมันที่มันแคบนะฮะมันค่อนข้างยากพอสมควร นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเอาน้ำมันเครื่องเก่าออกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝาตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเตรียมเอาน้ำมันเครื่องตัวใหม่เทใส่เข้าไป น้ำมันเครื่องใช้แบบนี้นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ แบบนี้ใช้ได้เลย แล้วก็ใส่เข้าไปจำนวน หนึ่ง ลิตรนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับสำหรับเจ้ารถไถพรวนดินช้างน้อย ห้าจี ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ การมีน้ำมันเครื่องใหม่ๆนะครับ การใช้น้ำมันเครื่องที่เปลี่ยนอย่างสม่ำเสมอนะครับ มีระยะเวลาในการดูแล มีระยะเวลาในการเปลี่ยนที่เหมาะสมนะครับ ก็จะเป็นการถนอมเครื่องยนต์ไปในตัวด้วยนะครับ ติดตามกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ